ดีค่ะ ไปขี่เกนะคะ ไปขี่เกอย่าเลยนะคะ พี่น้องตรงนี้นะคะ โชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์นะคะ
Her borte en plass bor
อย่าอย่า
Sing. Bor her er en plass.
อ๋อโอเคเสียงฮะ
Her en plass.
โอเค โอเค
Det var noen som fortalte, jeg vet ikke hvem det var.
อืมเนาะเนาะชูใจฮะบูฮะไปอย่าเลยนะคะเพื่อนๆ
Svin der, til høyre over der.
โอเค โอเคอืมอย่าเลยนะคะโอ้โอเคพิซซ่าโอเคโอเคจะมาหูดปากกายเฟอร์โอเคโอเคเดี๋ยว หูดแต่แกนอโอ
Ja, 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 ja.
เคโอเค หูดแต่แกนอ
Ja, men du har jo aldri vært på kirkegården.
อย่าอย่าอย่าหูดแต่แกหูดปากกายปัวฮะ
Ja, det husker du.
สวยไหมคะเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ยแดดมากนะคะยี่สิบเอ็ดกาเดือดพี่น้องฮ้อนหลายถนนสวยมากตรงนี้นะคะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย
Hun bodde her oppe, vet du.
ยายฮ้อนฮ้อนพี่น้องขับรถนะคะโอเคนะคะพี่น้องเอาเบิ่งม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 าเบิ่งไปโบสถ์พี่น้องไปโบสถ์อ๋ออย่าเลย
Jeløy kapell.
อืมอืมโอ้เชิดหาซ้อนไหนโอเคโอเคอืมต้นไม้เยอะหาทาสมัชทา อ่ะขันมาโกหุดไว้ดาเฟอ
Nei.
หุดมายุลีเฟอ
Nei, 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 nei.
โอเคโอเคโอ้หาสมสถาชนแพนลิกะยาเลยยาเลยอ่ะเอาบี
Nei, ikke alt.
มัดสถาชนไหนดิ สิ
Ja, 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 ja.
โอเคสวยมากนะคะอเดตนอร์เวย์พี่น้อง
Ja.
ฮุดสักตาโอ้สวยอ่ะแพนไว้อืมถนนบ้านเขางามงามพี่น้องเอ้ยโอ้สุดลวงยาวีอันดิโกยาอันดิโกเฟอร์ไทยดามาบูฮา
Mm.
Yes อืมถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วพี่ น้องอย่าเลยนะคะ
Der er kapell.
อืมโอ้พี่น้องถึงแล้วพี่น้องเชิดอย่าเลยพี่น้องคันเธออยากเห็นฟินนะอยากเห็นที่ไทยดามาบูเนาะอืมอย่าเลยพี่น้องอืมสุดแต่ตูดโอโซยายโกโฟจันทักพี่น้องอย่าเลยก็ใหญ่กันมองหลุมกระดูกเพิ่นพี่น้องบ้านเมืองเขาเฮ็ดสะอาดสะอ้านงูสะตุดแท้ป่าข่อยก็ย่างสิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย Du ikke vet an de spørre.
Jeg har vært her før i lag med Magne, men jeg husker ikke helt.
โอเค
Jeg er her en plass.
อืม ปื๊ดพี่น้อง มันหลายหลายแน่สตูดเซม โอ้พี่น้องมึง คนหลายหลายพี่น้อง คนหลาย โบสถ์บ้านเพิ่นพี่น้อง โบสถ์บ้านเพิ่น ผู้ใดเสียชีวิต ฝรั่งเสียชีวิตก็เอากระดูกเพิ่นมาฝังไว้ข้างไอ้นี่พี่น้อง เอากระดูกมาฝังไว้นี่ นี่ล่ะพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่ คนหลายๆประเทศก็มาอยู่นี่เบิดพี่น้อง โอเคนะคะ มันร้อนพี่น้องแค่นี้ก่อน